โส ธัมมังนะมัสสามิ วกสังโฆ สังฆังนะมามิ ติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักตังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ทังสระนังคาชามิ
ยังสระนังคาชามิ
ตาติยัมปีพุทธัง
คาชามิ
ตาติยัมปีธัมมังสระนังคาชามิ
ตาติยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปินังอาการตังธรรมานุภาสสะตัวปาปะขโหตุสุปินังอาการตังสัง สติสังขาตัวธรรมานังกจะตถาปะเรสมาสุเบกโพจังคาสัพเตเตสตาภาวิตาภาหุ
พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายพร้อมทั้งของบริวารทั้งหลาย พร้อมทั้งของบริวารข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนาน ชุดแรกขอเป็นปัจจัยนะครับ
อันนี้ขาดอันนึงนะ วางไม่ถูกต้อง
และขอชุดที่3นะครับขอชุดที่3
เอาพร้อม
ด้านหน้านี้ก่อนครับด้านหน้านี้ก่อน
ถังที่เป็นถังครับที่เป็นถังที่เป็นถัง ที่เป็นถังเดินเข้าไปเลย ที่เป็นถังที่เป็นถัง อาขาดอีกสองเอาเล้งพอดีเลยเล้งกับอาพอดีเลย
รักษา ครูบา อุปัชฌาย์อาจารย์ ท้าวจตุโลกบาล พระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณีโกลาหล เบื้องบนพรหมโลกจักรวาลน้อยใหญ่
วันตรายโย สุขีติขายุโกยจาวุตาปัจจายโนทันติอายุวันโนสุขานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเว
เจ้าของที่นี่แหละ เขายกให้มูลนิธิไงสมัยก่อนนี้
เดินเดินระวังนะลั่นบึ้มบึ้มบึ้ม ไม่เคยรับไม่เคยรับ
มันไม่อยากสั่งไง
พ่ออยู่แล้ว ค้อนมาอันหนึ่ง
ที่ว่าหลังตรงศาลา ตรงที่
ที่ล้างจาน
สั่งที่วางโต๊ะวางเติ่นที่ว่าหลัง
แล้ว เรามายืมใช่ไหม ขนไปแล้วเวลา
ศาลาแห่งนี้มีชื่อว่าอะไรและสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับศาลาแห่งนี้นะครับเรามีชื่อว่าศาลาพระสมัครสมการ ซึ่งเป็นศาลาอเนกประสงค์ของแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศล ซึ่งท่านพระสมัครนั้นได้บริจาคที่แปลงนี้ให้กับคณะกรรมการมูลนิธิแม่สอดสามัคคีการกุศล ชุดที่ก่อตั้งมูลนิธิครั้งแรก จนถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา 45 ปี หลังจากที่เราได้ก่อสร้างอาคารหลังนี้แล้วเราก็ได้มีการต่อเติมในช่วงที่ท่านนายกสุกิจปิติยงยุทธท่านเป็นประธานมูลนิธิพร้อมกับคณะกรรมการได้ต่อเติมอาคารเพิ่มเติม แต่ตลอดระยะเวลา 40 กว่าปีที่ผ่านมานี้อาคารนี้ได้ใช้เป็นประโยชน์ในเรื่องการบำเพ็ญกุศลสำหรับพี่น้องชาวอำเภอแม่สอดมาอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยอายุ ขายที่ยาวนานทำให้อาคารหลังนี้มีการทรุดโทรมและชำรุดมาก จนไม่อาจที่จะปรับปรุงและบูรณะได้ คณะกรรมการแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลในสมัยที่แล้วได้มีมติว่าจะให้รื้ออาคารหลังนี้ให้ก่อสร้างใหม่ เพื่อที่จะเป็นอาคารอเนกประสงค์พระสมัครสมการ เช่นเดิมและเพื่อเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชนในอำเภอแม่สอดต่อไป งบประมาณในครั้งนี้เราก็ได้จัดส่วนหนึ่งจาก มูลนิธิแม่สอดสามัคคีการกุศล และอีกส่วนหนึ่งจากผู้มีจิตศรัทธาที่จะบริจาคสมทบสร้างอาคารหลังนี้ ขอบพระคุณมากครับ
ที่มันตัดไปแล้วเราไม่ได้
อ้าว ยังไงกัน ใช่ไหม